เอาไลน์เกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะฮะช่องอันปอ channel นะครับก็วันนี้มาพร้อมความสำเร็จนะทุกคน ตอนนี้มีเพชรอยู่ 199,804 เม็ดซึ่งผมลงลีกแล้ว 5 นะครับผมไม่เอา9นะขี้เกียจลงชิบเป่งเลยวะเล่นลีก ผมก็เลยลงแค่ 5 นะทุกคน เพชรมาแล้ว200นะทุกคน200นะ อีก200เท่านั้นนะฮะเราจะได้นี่ไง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 จิ้มไปไม่ขึ้นให้กูระบักปอบ200เพชรนะฮะเดี๋ยวค่อยรับนะทุกคนเล่นสักตาแล้วกันนะฮะ คลิปความสำเร็จนะฮะ200,000เพชรนะฮะ ก่อนที่จะไปรับ200,000เพชรก็ขออนุญาต สักตาแล้วกันนะพนุ่ม ก็ยังคงเล่นไกอาเหมือนเดิมนะฮะไกอานี่เป็นลูกรักผมเลยนะฮะอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผม คือตอนที่คีมูลยังไม่มาเนี่ยผมเล่นบ่อยสุดแล้วอ้าวแล้วมึงอะไรครับการเข้าล้มเหลวเนื่องจากไม่พบหัวหน้าห้อง ก็กูนี่แหละบักปอบอี <laughs> จะพูดว่าสิริ E G M E 5นี่ก็กูนี่ไง E 5เย็ดแค่มึงบอกไม่พบหัวหน้าห้องอะไรก็กูนี่แหละหัวหน้าห้องไอ้สลัดผัก มั่วชิบหายเลยเกมแม่งอัปเดตแล้วตอนนี้รู้สึกว่าจะชวน โอ้โหให้โอ้โห
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาตี้แม่งเซตอย่างโหดว่ะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้โหมาตี้
ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
เซตนี้ก็ได้อยู่นะทุกคน เซตนี้ก็ได้อยู่นะเนี่ย โหดนะเนี่ย
5
เอา5วะสั้น ฮู้เด้งด้วยเด้งด้วยเด้งด้วยหนูโอ้
ได้มา
รองเท้านินจาติดดีซะด้วยนะลิงก์อ่ะ
มาสำเร็จ
รองเท้าลิงก์ติดดีด้วยนะทุกคน12ออก10กูว่าแล้ว
10
ตามสเต็ปผมนั่นแหละนะฮะ ผมว่าแล้วเชียว
ตาฉันแล้ว
โอ้โห skill ไม่ออกไอ้สลัดเรียบร้อยกู เหี้ยแพ้มาร์ตี้นี่กูฮาเลยนะเฮ้ย เชี่ย
ขโมยสำเร็จ
แม่ง แพ้มาร์ตี้นี่กูฮาเลยนะมึง ไอ้สัตว์ skill ไม่ออก มาร์ตี้ขิงได้เลยนะทุกคน
การได้มา
นี่ถ้าแพ้มาร์ตี้นี่มาร์ตี้ขิงได้เลยเนี่ยโอ้โหดูดิ skill ไม่ออก ไอสัตว์สลอจะฉลอง200,000 marble เนี่ยมึง skill มึงยังไม่ออกเลยไอสลัดพัก
การได้มาสำเร็จ
เชี่ย เกินไปแล้วพ่อหนุ่ม
ตาฉันแล้ว
เกินโอ้โห skill ติดยากชิบหายเลย วันนี้ผมลงลีกกับผมลงผมแพ้อยู่ตาหนึ่งอะทุกคน
12
ผมแพ้อยู่ตาหนึ่งอ่ะงงมากเลยคือ skill ไม่ออกอย่างนี้เลย skill โล่ไม่ออก skill อะไรก็ไม่ออก เอ้านั่นไงจริงๆด้วยทุกคนดูดิ โอ้ ปวดใจ บักปอบมึงเอ้ย skill ติดยากชิบหายเลยกูเล่นอะไรอยู่ครับเนี่ย12ไปก่อนนะทุกคน แล้วผมทอย12ไม่ได้ด้วยนะไอตาที่ผมแพ้วันนี้เล่นแค่5นะขี้เกียจอ่ะ เฮ้ยงงมากเลยอ่ะเกมไม่แกล้งผมเฉยเลยอ่ะ เชี่ย skill แม่งไกอาติดยากชิบหายเลยแซดมานี่
การได้มาสำเร็จ
โอ้โหยังมีป้องกันอยู่ยังมีป้องกันอยู่2
Double 2
มานี่หนูมาให้พี่ดูซะดีๆหนู มานี่มานี่มา มานี่มามานี่มา มานี่มา
ขโมยสำเร็จ
ติดคอสตูมแล้ว อย่าแกล้งน้อง เฮ้ยกู้สู้อ่ะทุกคน เฮ้ยมันกู้สู้เฮ้ยกู้สู้เฮ้ย12ไปเปลี่ยน เมืองก่อน
12
เปลี่ยนเมืองก่อน มานี่มาให้พี่ดูอีกทีหนึ่งน้อง อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง
ขโมยสำเร็จ
อย่าแกล้งน้อง
เจ๋งอะ
โอ้ยตัดการ์ดอ๋อผมมีแค่นี่นี่หว่าผมมีแค่ เท่าไหร่นะ
2
ผมมีแค่40ใช่ไหมล่ะเอ้ยไม่ใช่ดิกูมี70เนี่ยนี่ไงแล้วโอ้โหตัดการ์ดไอ้สัตว์น้องมึงแกล้งกูแล้วน้อง GM มึงแกล้งกูแล้วน้อง มั่วแล้วมึงอ่ะ มึงมั่วแล้ว GM ตัดการ์ด70ไม่ออกอ่ะเฮ้ย มึงแกล้งพี่เหรอกูจะฟ้องสิรินะไอ้ห่า
ยอด
พี่จะฟ้องสิรินะ
ฮ่าฮ่าฉัน
แกล้งพี่นะ
ยอดนักลงทุน
โอเคอีกสักตาแล้วกันนะทุกคนเจอมาร์ตี้เฉยเลยนะฮะ นี่เกมมันหน่วงเฉยเลยว่ะ นั่นไงมีคนชวนนะโม29เดี๋ยวนะผมก็ว่าอยู่ทำไม skill ไม่ออก น้องออย2นะฮะชวนมานะทุกคน แป๊บหนึ่งนะขออนุญาตเข้าครอบครัวแป๊บหนึ่ง มีใครชวนผมมาเมื่อสักครู่มี ชวนกันอยู่พอดีมีปัญหาเรื่องของการชวนในครอบครัวไม่ได้งงเหมือนกันอ่ะGM มันทำอะไรกับเกมไม่รู้ทุกคน บางคนชวนกันได้บางคนชวนไม่ได้อย่างเงี้ยงงเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะไปตั้งค่าการชวนหรือเปล่าปิดกั้นการยอมรับหรือเปล่าก็ไปดูแล้วนะก็แต่ก็ มันก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรมันอยู่ที่เกมอะไม่รู้ว่าเกมมันทำอะไรขึ้นเฮ้ยวันนี้ทำไมกูเจอแต่น้องแตงโมวะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โหน้องแตงโมอีกแล้ว
ได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี
มาตี้มาตี้ หน้าตาคล้ายๆแตงโมเลยมองไกลๆเนี่ยคล้ายเลยโคตรคล้ายนะ อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง โอเคครับก็ถือว่ามาเล่น2ตาแล้วก็ฉลอง200,000เพชรนะครับกับน้องมาตี้นะฮะ มาสตี้มาสตี้อย่าแกล้งน้องหูติดดีซะด้วยแลนด์มาร์คไอตัวลิงอ่ะไอตัว
การได้มาสำเร็จ
เรืออวกาศ ไอนั่นน่ะ ชื่ออะไรวะ
12
ไอ มันชื่ออะไรมันชื่ออะไรชื่ออะไรทำไมไม่กดดูบักปอบเอ้ยอวกาศเรือวาร์ป มันอวกาศอะไรของมึง <laughs> ก่อนเขียนแบบเรือวาร์ปนะ
การได้มา
โอ้ ลูกพี่ลูกพี่ไม่ติดให้ผมอ่ะ ลูกพี่เล่นอะไรกับผมเนี่ย โอ้โห มันไม่ยอมติดให้ผมทุกคนเมื่อกี้ไอ้ skill ไอ้เนี่ย
ขโมยสำเร็จ
มาสตี้มาสตี้
การได้มาสำเร็จ
อย่าแกล้งน้อง อย่าแกล้งน้อง มาสตี้มาสตี้มานี่มาสตี้ มาสตี้มาสตี้มาสตี้อย่าแกล้งน้อง อีกทีวะอีกทีวะ อีกทีมานี่ก็ได้อ่ะ
การได้มาสำเร็จ
มาสตี้มาสตี้
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองอีกทีหนึ่งออกสี่นะมึง
Double 2ขโมยสำเร็จ
เอาอะไรเกมเมื่อกี้เหมือนจะดูดเหมือนจะอะไรไม่ดูดอะไรของมัน งงกับ skill เกม มั่วไปหมดแล้วโอ้โหตัดการ์ด70ไม่ออกทุกคนดูดิเกมมันทำอะไรกับกูเนี่ยมีทำไมว่าตัดการ์ด70เนี่ย ไอ้สลัดเอ้ยดูดมานี่น้องมาจ่ายพี่เขานี่เร็ว
ยอด
อ๋อนึกว่ากู้
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ฉันคือสุดยอดนักลงทุนนะฮะ ก็มาฉลอง 200,000 เพชร กับน้องมาตี้นะฮะ มาสตี้ เดี๋ยวผมไปรับเลยนะฮะ200 เพชรนะทุกคน พอดีผมเล่นลีกไว้นะฮะ ลงแค่5นะครับ ขี้เกียจไม่ใช่ขี้เกียจหรอกไม่มีเวลาด้วยนะ เลยเล่นแค่5พอ ก็ไม่ได้ทำคลิปลงด้วยนะฮะ โอเครับไปเลยฮะ200 เพชรนะทุกคน เรียบร้อยฮะ ขึ้นแท่น 200,000 เพชรแล้วนะทุกคน สายฟรีอย่างเรานะฮะ ก็มี 200,000 เหมือนกันนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเติมนะฮะ คืออีเวนต์เนี้ยผมมอง เอ้ย ไม่ใช่อีเวนต์ ผมมองเกมเนี้ย คือถ้า เก็บหน่อยคือยอมให้คนอื่นเขาเล่นไปก่อนเนี่ย เหมือนไกอาอย่างเงี้ย ก็ยอมให้คนอื่นเขาเล่นไปก่อนอ่ะ คอสตูมอ่ะ เดี๋ยวมันก็เอามารีแบบเนี้ย เนี่ย เราก็ไม่ต้องเสียเพชรเห็นนะทุกคน เรียบร้อยฮะ ขึ้นแท่น 200,000 เพชรแล้วทุกคน ยินดีกับผมด้วยนะฮะ ยินดีกับผมด้วย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สายฟรีทุกคนเลยนะครับ ใครที่กำลัง สะสมเพชรนะฮะ แนะนำเลยนะครับ ก็คือพยายาม ทำเฉพาะอีเวนท์ที่จำเป็นนะฮะ แล้วก็ทำตัวละครที่เป็นตัวหลักไว้สักหนึ่งตัวนะครับ ไว้ลงลีโกยเพชรอะไรพวกเนี้ยนะ ตัวหลักตัวหนึ่งไว้สักตัวหนึ่งนะฮะ ตัวสองตัวตัวสองตัวเช่น ตอนนี้ตัวไหนที่มันบูมบูมก็เช่น คิมุนนะฮะ คิมุนแล้วก็ไกอา อะไรอีก หลักๆก็เห็นแค่นี้แหละลงลีกอะไม่เจอไม่เยอะหรอกนะ ส่วนจี้ที่แนะนำตอนนี้นะ ที่ใช้หลักๆก็มีนี่หมวกไทเทเนียมโจมตีนะฮะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ผู้เล่นเก่าน่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะ ก็อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศที่จำเป็น ก๊อปปี้จำเป็นไหมก๊อปปี้ได้อันนึง โล่รองเท้าโล่สักอันนึงนะฮะ อะไรประมาณนี้นะจี้รองเท้าพวกนี้อันนึง ถ้าเล่นคิมุนนะ มีหมัดเพชรนะอันนึง เนี่ยจี้ดาร์กหุ่นยนต์หมัดหุ่นไลกาประมาณนี้นะครับ คือถ้าจะทำแล้วก็เก็บเพชรยาวๆนะฮะ ยาวๆเลยนะฮะ ขึ้นแท่น 200,000 เพชรเรียบร้อยทุกคน เอาจนได้ว่ะเอาจนได้ 200,000 เพชรนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเปิดไอ้นี่เลยมันจะได้เพชรไหมอ่ะหมุนแบบดูโฆษณานะ ดูซิมันจะให้เพชรไหม ผมไม่ชอบเลขสี เลขสีมันไม่ใช่เลขนำโชคอ่ะ ผมขี้เกียจไงลงลีกอะ หลังๆมันเบื่อทุกคนมันไม่ใช่เล่นง่ายนะลงลีกอะมันเหนื่อยนะ ใครที่ลงอะแล้วไม่ได้ข้าวนั่นแหละมันยากนะทุกคนไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ตอนนี้คือขี้มุนมันคือตัวเต็งเลยอะ เจอนี่บอกเลยว่าปวดหัวแน่นอนอะถ้าหมวกโล่แตกอะหรือ หมัดเพชรแตกนะคือ มันแพ้แบบง่ายๆเลยสำหรับเกมนี้ เกมเศรษฐีนะปัจจุบันเนี่ย เพชรให้พี่หน่อยดิ สัก100ไม่ให้เว้ยไม่ให้เว้ยไม่ให้เว้ย ขี้งกด้วยนะขี้งกกับพี่เขาเหรอ หมุนไปฮะใส่ผงผลึกไปนะฮะ ใส่ผงผลึกนี่ก็เพื่อจะเอาเพชรนะทุกคนอ๋อนี่เดี๋ยวผมไปรับอันนี้ก่อนนี่เห็นเพชรนี่เต็มแล้วไง อีก784นะฮะแลกเลยนะฮะมีตั๋วแปรรูปพอดีนะแลกเลยรออะไรล่ะพี่นมพ่อนม แลกมาเลยสิครับผม200,000เพชรแล้วนะฮะ ผมว่าแม่งพวกเตรียมแฮกนี่แม่งตาโตเลยนะเจอเพชร200,000เนี่ย ผมเคยมาแล้วนะครับอันนี้เล่าประวัติเลยนะครับเคยมาแล้วนะฮะโดนแฮกนะฮะ ตอนนั้นรู้สึกว่าผมอยู่บ้านพาทอยอะนะฮะก็ไม่ได้พาดพิงนะแต่ว่า อยู่ดีๆอ่ะพอผมมีตัวละครดีๆขึ้นมาเอ้ยมันโดนแฮกเฉยเลยงงมากเลย เอ้ยแปลกอ่ะนั่นแหละ นะฮะ ก็ไม่ได้พาดพิงนะแม่งเดี๋ยวพาดพิงเนี่ยหาว่ากูไอ้นั่นอีกไอ้สลัดเดี๋ยวเป็นเรื่องอีกเดี๋ยวเป็นเรื่องอีกใช่ไหม ไม่ก็คือมาเล่าประวัติให้ฟังไงว่าเคยโดนแฮ็กมาแล้วนะฮะ คือแม่งพวกแม่งทำ เขาเรียกอะไรวะ มึงเก็บเองไม่เป็นหรือไงคือ ID มันขายได้ไงทุกคนคือมันก็เลย คนก็เลยแฮ็กไง คนก็เลยแฮ็กไอ ID เพื่อจะเอาไปขายไงประมาณนั้นแหละนะที่เจอบ่อยๆนะ ที่ แล้วก็คนที่ชอบซื้อ ID แบบไม่ใช่แบบ ที่เขา ขาย เช่นที่อย่างช่องมโนที่เขารีวิวนั่นแหละไอ้นั่นมันสามารถ การันตีได้ไงแต่ บางคนที่เขาไปซื้อแบบ ไม่มีหน้าร้านหรือไม่มีโปรโมทอย่างเงี้ยอันตรายนะทุกคนการซื้อขายดี แม่งโดนโกงได้นะ โอเคก็ขึ้นแท่น 200,000 แล้วนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ถูกใจไงก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง Open Channel ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับไปแล้วฮะ